โพสต์จากสื่อมาเลเซีย รายงานสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด Hari Malaysia หรือว่าวันชาติอีกวันหนึ่งของประเทศมาเลเซียนั่นเอง ตามรายงานข่าวของสื่อมาเลเซียนะครับ ได้กล่าวถึงเกาะลังกาวี ซึ่งระบุว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังลังกาวี ลดลงต่อเนื่องเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ลดลงอยู่ที่ประมาณ 30-39%การลดลงดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่าลังกาวีกำลังเผชิญกับความท้าทายในการดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งก็ไม่ต่างจากศูนย์กลางการท่องเที่ยวหลักอื่นๆ ของประเทศมาเลเซีย สาระสำคัญของข่าวคือ แม้จะเป็นวันหยุดสำคัญของมาเลเซีย แต่จำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังไม่กลับมาคึกคักเหมือนเดิม แสดงถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่รัฐบาลและผู้ประกอบการจำเป็นต้องเร่งหาทางแก้ไข ในขณะที่ลังกาวีเผชิญปัญหานักท่องเที่ยวลดลง 30-39%แม้ว่าจะเป็นวันหยุดของมาเลเซีย ซึ่งนักท่องเที่ยวจำนวนมากกลับเลือกเดินทางไปยังประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนภาคใต้ เช่นหาดใหญ่ สงขลา กระบี่ ภูเก็ต ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องราคาที่ถูกกว่า ความคุ้มค่าในการใช้จ่าย และการต้อนรับที่เป็นมิตร นักท่องเที่ยวมาเลเซียมักแชร์ประสบการณ์ว่า โรงแรมในไทย ราคาย่อมเยากว่า อาหารอร่อยและก็ไม่แพง อีกทั้งยังมีความบันเทิง และกิจกรรมให้เลือกหลากหลาย ดังนั้นการที่ลังกาวีราคาสูงเกินไป และบริการบางอย่างถูกมองว่าไม่คุ้มค่า จึงกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้ไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเลเซียได้มากขึ้น และทำให้เห็นความต่างในเชิงกลยุทธ์การท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศนี้ นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าหากมาเลเซียไม่เร่งปรับตัว ไทยจะยิ่งกลายเป็นจุดหมายปลายทางหลักแทน โดยเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวมาเลเซียเอง ในส่วนคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่ข่าวนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคอมเมนต์ชาวมาเลเซียคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อย่างเช่นท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่า ชาวมาเลเซียทุกคนรวยแล้วนะ มุ่งไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเดียว หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ราคาแพงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามีลูกหลายคนก็ไม่คุ้มเลยที่จะเข้าไปเที่ยวทุกที่ในมาเลเซีย หัวละเกือบ 100 ริงกิต ลองนึกภาพว่ามีลูก 3-4 คนสิ หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่าอาหารแพง โรงแรมแพง เช็คอินก็ต้องตามเวลา ทำอะไรก็ไม่ได้ ทุกอย่างแพงไปหมด หรือว่าชาวมาเลเซียท่านนี้มากล่าวว่า การท่องเที่ยวราคาโหดๆแบบนี้ ไปกระบี่หรือว่าภูเก็ตยังจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำ หรือว่าชาวมาเลเซียท่านนี้ครับมาแชร์มุมมองอีกว่า ไปเที่ยวลังกาวีก็แค่เสียเงินเปล่า ค่าใช้จ่ายสูง ยังมีที่อื่นๆ ที่น่าไปอีกต่อไป เที่ยวในประเทศยังแพงกว่าไปต่างประเทศอีก ลองคิดดูเถอะ หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ไปไทยดีกว่า 80 ริงกิตก็ได้ห้องแล้ว 50 ริงกิตทั้งครอบครัวก็กินอิ่ม เอาไป 700 ก็สนุกได้ 4 วันกับครอบครัว หรือว่าท่านต่อมาครับ แสดงความเห็นอีกว่า ใช้จ่ายที่ภาคใต้ของไทยราคาถูก แต่ที่ลังกาวีแพงมาก รัฐบาลพยายามโปรโมท แต่ปล่อยให้ประชาชนไม่สามารถใช้จ่ายท่องเที่ยวในประเทศได้ สุดท้ายก็มากล่าวหาว่าประชาชนไม่สนับสนุนการท่องเที่ยวมาเลเซีย ถ้าปล่อยไว้วันหนึ่ง อุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาเลเซียจะพัง ไม่ใช่แค่ลังกาวี ฝากถึงกระทรวงการท่องเที่ยว ศิลปะ และวัฒนธรรมด้วย หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่าลังกาวีต้องมีสินค้าท่องเที่ยวใหม่ๆสิ ในขณะที่ท่านนี้ครับมากล่าวว่า ส่วนใหญ่คนมาเลเซียชอบไปเที่ยวไทยเพราะว่า โรงแรมราคาถูกประมาณ 80 ริงกิต ได้ห้องใหญ่ king size อาหารถูกใช้แค่ 150 ริงกิต ก็กินได้หลายอย่างและอร่อย และคนไทยต้อนรับดี พูดมาลายูได้ โดยเฉพาะสำเนียงกาลันตัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้เนี่ยได้มากล่าวว่า ของฝากมีให้เลือกเยอะและถูกกว่าลังกาวี คอมเมนต์ต่อไป ใช้เงินแค่ 1,000 ริงกิต ก็เที่ยวได้ 4 วัน 3 คืน คนมาเลเซียต้องจ่ายค่าพาสปอร์ต 250 ริงกิต 5 ปี และประกันไปไทย 200 ริงกิตเอง ซึ่งคุ้มกว่าไปลังกาวี ที่โรงแรมราคาถูกก็ 150 ริงกิตต่อคืนสำหรับห้องคิง หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่าเมื่อกี้บอกว่าตั๋วเข้าออกลังกาวีขายได้เป็นแสนๆ ตอนนี้กลับบอกว่าลดลงอีกแล้ว และท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เชื่อหรือไม่ ในธุรกิจพนักงานคือปัจจัยที่จะทำให้ธุรกิจเจ๊งที่สุด เช่นเดียวกับลังกาวี ที่เที่ยวดี แต่ราคานี่โหดราวกับพวกยิว คอมเมนต์ต่อไป คนจนเยอะถึงได้ไปไทยกัน น่าสงสาร ไม่มีเงินก็เป็นแบบนี้แหละ วัดกำลังตัวเองเถอะนะ อีกอย่างไม่ใช่ทุกที่ในลังกาวีจะแพงอย่างที่คิด พวกคุณไปแต่ที่หรูๆ มันก็แพงสิ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวอีกว่า เมื่อก่อนคนมาเที่ยวลังกาวี เพราะว่าราคาถูกจากนโยบายที่รัฐทำให้เป็นเกาะปลอดภาษี แต่เสียดายที่ความโลภทำให้ตอนนี้ราคาสินค้าไม่เพียงแต่ไม่ถูกกว่า แต่กลับแพงกว่ารัฐอื่นอีก ไม่ใช่เพราะว่าปัญหาอุปสงค์อุปทาน แต่พวกพ่อค้าเอาข้ออ้างนี้มาหากำไร ทั้งที่เกาะนี้ได้สิทธิ์ปลอดภาษีแล้ว มันน่าเศร้าสำหรับเราในฐานะผู้เสียภาษี และท่านต่อมาครับก็กล่าวอีกว่าลังกาวีตกเป็นเหยื่อความละโมบของคนท้องถิ่นที่โก่งราคาทุกอย่าง ทั้งเช่ามอเตอร์ไซค์ รถยนต์ MPV ร้านอาหาร บานาน่าโบ๊ท ATV เจ็ตสกี แท็กซี่ รถตู้ โฮมสเตย์ และสารพัดอย่าง ราคามหาโหด ไม่เกรงใจใครเลย และก็คนนี้ครับมาตอบเสริมว่า นั่นแหละตะบี้ตะบันโก่งราคาโหดทำให้คนมาเลเซียไปเที่ยวไทยแทน ราคาถูกและสบาย โรงแรมในไทยประมาณ 70-80 ริงกิตก็ได้ห้องคิง อาหารก็ถูก คุ้มกว่าเยอะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าลังกาวีนะเมื่อก่อนมันก็ดีนะ เดี๋ยวนี้ราคาทุกอย่างโหดร้าย โรงแรม รถเช่า อาหาร แพงเวอร์ ไม่ใช่ความผิดนักท่องเที่ยวหรอก ที่เขาหนีไปเที่ยวไทย และท่านต่อมาครับมากล่าวว่า มัวแต่โปรโมท visit มาเลเซีย แต่ราคานี่เหมือนปารีสเลย คอมเมนต์ต่อไป ถ้าลังกาวีไม่เปลี่ยนแปลง นักท่องเที่ยวต่างชาติเองก็จะขี้เกียจมา เขามีทางเลือกทั้งบาหลี ภูเก็ต มาลดีฟ คอมเมนต์ต่อไป จะโปรโมทมาเลเซีย แต่ความจริงประชาชนตัวเองยังเที่ยวไม่ไหวเลย และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มากล่าวว่า ไม่ใช่ว่าไม่รักประเทศตัวเองหรอก แต่ถ้าราคาบ้าแบบนี้ ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านยังจะดีกว่าไหม ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียบางส่วนนะครับ ที่ผมได้นำมา ซึ่งสำหรับลิงก์ต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ